กองทุนเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงานเตรียมทุ่มงบกว่า 9,000 ล้านบาท สนับสนุนโครงการ Quick Big Win ขยายระบบไฟฟ้าในพื้นที่ทุรกันดาร นายรัฐฉัตร ศิริพานิชผู้จัดการสำนักงาน เปิดเผยว่าปี 2568 มีผู้ยื่นข้อเสนอโครงการกว่า 1,070 โครงการ วงเงินรวม 13,488 ล้านบาท สูงกว่างบประมาณที่ตั้งไว้กว่า 2,700 ล้านบาท โครงการสำคัญจะเน้นพื้นที่ประชาชนยังไม่มีไฟฟ้าใช้ และโครงการแบบคนละครึ่ง ในส่วนราชการพร้อมสนับสนุนกลุ่มวิสาหกิจชุมชน โรงงานอาคารรวมถึงงานวิจัย และพัฒนาบุคลากรด้านพลังงาน ทั้งนี้สกทอ.จะพิจารณาข้อเสนออย่างรอบคอบก่อนเสนอคณะกรรมการ และคาดเริ่มแจ้งผลต้นเดือนมกราคม 2569 สำหรับงบประมาณปี 2569 กองทุนวางกรอบงบประมาณรองรับ Quick Big Win และเทคโนโลยีด้านพลังงานใหม่ๆ เพื่อเพิ่มรายได้ ลดรายจ่ายด้านพลังงาน และขับเคลื่อนเศรษฐกิจ พร้อมเดินหน้าสู่เป้าหมาย Net Zero ภายในปี 2050
ติดตามต่อ กดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN